Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมา vlog กับขวัญอีกแล้วนะกับประกันของขวัญ Life of Insurance Agent ค่ะ วันนี้ขวัญตื่นแต่เช้ามากตั้งแต่ตีห้านะคะ เพื่อที่จะเดินทางมาที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณค่ะ ก็เป็นฝั่งเอกชนนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขวัญจะต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาเอาอะไรนี่ค่ะ ที่จอดรถจะบอกว่าที่จอดรถน้อยมากนะคะ คือช่วงสายหน่อยก็คือจะไม่มีแล้วนะที่จอดเนี่ย ระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลาที่นัดนะคะ ขวัญก็เดินออกไปหาอะไรทานนิดนึงค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยวันนี้นะคะ ก็เลยแวะมาที่ร้านนี่ค่ะ กาแฟข้างวัดนะคะ แถวแถวตลาดแถวแถวหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละมีเครื่องคอนติที่ขนาดใหญ่แล้วก็กาแฟดีด้วยนะ ถือว่าเลิศมากๆนะแล้วแวกนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ หลังจากนั้นค่ะขวัญก็เริ่มเดินกลับไปที่ตึกนะคะ เพื่อนัดกับคุณลูกค้าไว้นะคะ ซึ่งจริงๆจะบอกว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะ ขนาดมาขอด้วยตัวเองเนี่ยจะต้องให้แพทย์เซ็นด้วยอะไรด้วยเนี่ยใช้เวลาถึง สิบสี่ วันทีเดียวนะ ถ้าหากว่าใครอยากมีประกันสุขภาพดีๆ แนะนำเลยค่ะว่าต้องรีบทำเพราะว่าต้องรอคอยนานมากเหมือนกันนะ